สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวหน้ามนนะคะสิพาเข้าครัวนะคะพาเข้าครัวอ่ามื้อนี้ได้เมนูแกงอ่อมไก่นะคะเนาะแกงอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวนะคะใส่ผักชีลาวเด้อค่ะเด้อในนี้ก็สิมีไก่เด้อค่ะเด้อไก่เป็นไก่อ่าเป็นไก่ชิ้นเนาะค่ะเฮาก็สับแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเฮาก็สิมาใส่ส่วนผสมลงไปเลยนะคะอันนี้ก็สิมีตะไคร้พริกชี้ฟ้านะคะตะไคร้พริกชี้ฟ้ากระเทียมหอมแดงนะคะเอากระโขลกแล้วเรียบร้อยนะคะเอากระทิใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปนะคะใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วนะคะเอากระสิมาปรุงเลยเด้อค่ะเด้อให้เปิดแก๊สแล้วเรียบร้อยนะคะเปิดแก๊สแล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะเนาะอ่าประมาณจักสองทัพพีเด้อค่ะเด้อสองทัพพีนะคะแล้วก็ให้ใส่เป็นรสดีเด้อค่ะเด้อผงปรุงรสนะคะใส่ประมาณจักนี่สามช้อนชานะคะสามช้อนชานะคะแล้วก็สิใส่ผงนัวนะคะเนาะอ่าใส่จักสองช้อนชานะคะ <laughs> เดี๋ยวเสียใส่แล้วเรียบร้อยนะคะเข้าไปคนส่วนผสมนะคะให้เข้ากันเดี๋ยวเราก็ตั้งหม้อไว้เลยค่ะอ่ะตั้งหม้อไปนะคะให้หม้อเพิ่นเดือดเด้อค่ะเด้อให้หม้อเดือดไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ไก่เฮาสุกนะคะอ่าไก่สุกแล้วเรียบร้อยก็เฮาก็จังสิใส่ผักใส่หยังลงไปเมนูนี้ง่ายมากๆนะคะง่ายมากๆผู้ใดอยู่บ้านนะคะก็สามารถเฮ็ดกินได้เลยเด้อค่ะเด้อสามารถทำกินเองได้ที่บ้านนะคะเมนูง่ายบักคักนะคะเป็นเมนูอีสานบ้านเฮาอาหารอีสานบ้านเฮานะคะได้กับหนึ่งข้าวเหนียวนี่โอ้กระสุดยอดสุดเท่านั้นนะคะอันนี้จะเป็นเมนูล้างตู้เย็นนะคะ <laughs> เป็นเมนูล้างตู้เย็นนะคะผักมีซีใบเฮากะเตรียมพร้อมเรียบร้อยเฮากะในขณะที่อ่าเฮารอไก่สุกไก่หยังเฮากะไปหั่นผักหั่นหยังไว้ท่าแล้วเรียบร้อยนะคะเนาะนี่ล่ะค่ะก็สิมีผักชีลาวอ่าผักชีลาวต้นหอมนะคะใบผักหอมเปรย์หรือผักชีใบเลื่อยนั่นเองนะคะแล้วก็สิมีอ่าใบมะกรูดใบมะกรูดพันปีของเรานะคะกะสิแห้งกะสิเหี่ยวเช้าเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งนะคะตอนที่ใส่หม้อเทียเดียวนะคะเป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะเฮ็ดง่ายๆเด้อพี่ๆ เมนูง่ายๆนะคะ สามารถทำทานเองได้ที่บ้านนะคะ นี่นะคะ ปลาร้าที่เราใส่ลงไปเมื่อสักครู่นี้สิบ่เค็มเด้อพี่ๆเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวเรารอ เอ่อ ไก่ที่เราล้างไว้นี่ น้ำจากไก่เขาก็จะออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เขา มีน้ำพอได้ซดน้ำบั่นเถาะ แล้วก็สิมี น้ำที่เขาออกจากผักมาอีกนะคะ มันก็สิบ่เค็มเด้อค่ะพี่ๆ อันใส่น้ำปลาร้าไปบางหันนี่สองทัพพีนะคะ ไม่เค็มนะคะ สูตรนี้ไม่เค็มนะคะ บ่เค็มแน่นอนล่ะค่ะ <laughs> บ่เค็มแน่นอนนะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวรอไก่สุกก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกที่นึงนะคะ อันนี้เขาก็มาเบิ่งไก่นะคะ ว่าไก่เขาสุกไปนะคะ สิพ่อเพิ่มเพิ่มแล้วเนี่ยจักหน่อยนะคะแพทย์ก็สิใส่ผักลงไปเลยเด้อค่ะเด้อ ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือหยุมลงไปเลยนะคะ อืมเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวผักเขาก็สิ อ่า แพทย์มักผักเปื่อยๆนะคะ มักเปื่อยๆนะคะ ก็ต้องใส่สาวใส่ลงไปก่อน ค่ะ คนส่วนผสมเลยนะคะเด้อ แล้วก็สิเติมน้ำลงไปนะคะ สำนีนะคะ เติมไปประมาณแค่นี้นะคะ แล้วก็รอให้เขาเดือดนะคะ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดนะคะเด้อ อันนี้ก็หม้อเดือดแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ อ่อมไก่ ใส่ผัก ผู้ใดสิใส่ข้าวเบื่อก็ได้เด้อค่ะ หรือว่าผู้ใดสิใส่ข้าวคั่วก็ได้เนาะค่ะ สูตรนี้เราก็บ่ได้ตายตัวเด้อค่ะ ไปก็สิต้มไปให้ผักเปื่อยๆเนาะค่ะ มักกินผักเปื่อยๆเนาะ นี่ค่ะ อ่อมไก่ใส่ผักชีลาว อ่อมไก่ใส่ผักชีลาวเนาะค่ะเนาะ เป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะ สามารถทำทานเองได้ที่บ้านนะคะ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ผักเราก็เปื่อยแล้วเป็นที่เรียบร้อย ไก่ก็สุกแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซิม ซิมเด้อค่ะ ซิม ซิม แซ่บหรือบ่แซ่บน้อนี่เนาะ บ่แซ่บก็สิว่าแซ่บไว้ก่อนล่ะเนาะ <laughs> ทำเองกินเองนะคะ นี่เด้อค่ะเด้อ สุกแล้วเรียบร้อยนะคะ แกงอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวนะคะ หอมๆกันเลยทีเดียวมาเด้อจ้าเด้อ มากินนำกันเนาะค่ะ เรียบร้อยนะคะ แกงอ่อมไก่เด้อจ้าเด้อ แกงอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวหอมๆเลยค่ะ นี่จ้า มากินนำกันเด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อายทวนๆควันห่วยๆเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ฝากขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่องสาวหน้ามนคนมักกิน Channel นะคะ จั่งใดมื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ